คำแรกติดใจ คำต่อไปติดเตียงค่ะ ของหวานอินโดนีเซียชื่อว่า Martabak นี่ว่ามันคือเค้กฟูๆแบบหนึ่งอะแล้วก็จะมีทั้งเมนูแบบคาวแบบหวาน แบบคาวนี่จะคล้ายๆไข่เจียวมากๆ วันนี้เรามาสั่งเป็นแบบหวานนะคะทุกคน มันคือ Red Velvet สีสวยมาก แล้วก็คือหอมมาก พอแป้งสุกแล้วแล้วเขาก็จะมาเติมเนยต่อ คือมันเยอะมาก คือมันฉ่ำมากทุกคน โคตรจะดู juicy เลยอะคืออย่าถามว่ามันกี่แคล และนี่เติมชีสเข้าไปอีก โคตรเยอะ โคตรฉ่ำทั้งเนยทั้งชีส แล้วมันยังไม่หมดเท่านั้นจ้ะ พอเขาเติมชีสไปแล้วใช่ปะ เติมช็อกโกแลตเข้าไปอีกค่ะ แล้วมันยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เติมนมข้นเข้าไปอีกค่ะ กูจะบ้า แต่มันยังไม่จบจ้ะ เขาเติมเนยลงไปอีกค่ะ ในส่วนของของคาวก็จะเป็นไข่เจียวกับต้นหอมด้านใน ซึ่งมันดูน่ากินมากเลยอ่ะ มันดูอ้วนฟูอ่ะ พอเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ คือมันหอมมากๆ นี่ชอบ Red Velvet มาก เพราะว่ามันหอมเนยแล้วมันหวานฉ่ำมาก แล้วก็ได้ความเค็มนัวๆจากชีส หรือมือคนขายวะ แต่คืออร่อยสุดๆเลยอะทุกคน ในส่วนของ Martabak ไข่เจียวก็คือเขาจะแถมอาจาดมาให้ด้วยแบบนี้ แล้วก็น้ำจิ้มอย่างนี้ จะมีความเค็มๆนัวๆ เหมือนน้ำพริกกับไข่เจียวอร่อยมากๆ